สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตื่นเช้ามาก็จะเจอหิมะขาวเต็มไปหมดเลยพี่น้องเลย ยายพรสิไปเฮ็ดงานมื้อนี้กำลังสิไปเฮ็ดงานก็ต้องออกก่อนเวลาเพราะว่าคันเฮาไปสาย ก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าอันสิมีเหตุการณ์หยังบ่สิมีรถติดมีถนนลื่นบ่เฮาก็ต้องออกก่อนเวลาอยู่ ปกติยายพรสิออก 7:40เนาะทำงาน 8 โมงเนาะจากนี้ไปที่ทำงานก็ประมาณ15 นาทีมื้อนี้ก็เลยสิออกจากบ้านประมาณ 7:15เห็นบ่ลงมาก็ต้องมากวาดหิมะเนี่ย กวาดหิมะ ยังบ่แล้วเลยนะ ดูของคันอื่นๆสิคะ โอ้มันตกเมื่อคืนเนี่ยตกทั้งคืนอะแต่ตกตั้งแต่เมื่อวานนะ จนถึงวันนี้อะโอ้วันนี้หยุดแล้วเมื่อคืนเนี่ย ตกทั้งคืน ตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้ สวยนะคะ แต่ว่ามันเย็น ดูหลังคาบ้านหลังคาบ้านหลังนั้นมองไม่เห็นเลย เนี่ยค่ะ ความหนาวเอ้ยหนาวแห้งพี่น้อง แต่ละคันนะคะ แต่ละคนพี่น้องต้องมากวาดหิมะออกจากรถดูหนาวมาก ดูสิคะ หิมะ นี่แหละพี่น้องชีวิตเมืองหนาวก็สิประมาณนี้ ดูชั้นหิมะที่บนหลังคารถสิ เราก็ต้องกวาดออกเนาะ โอ้ย โอ้ยเย็น ใส่ถุงมือก่อนค่ะ โอ้ย อยากบรรยายเลย เย็นเย็นเย็นพี่น้อง เย็นเย็นเราก็ต้องกวาดออกจั่งซี้แหละ กวาดจนหมดนะ สตาร์ทรถไว้มันก็สิได้อุ่นไปนำอะนะเนี่ยจ้ะ คนที่เพิ่นอาศัยอยู่บ้าน เขาเจ้าก็สิมีโรงรถเนาะ ผู้ใดอยู่ในโรงรถน่ะสบาย เพราะว่าบ่ต้องมากวาดหิมะ จอดรถไว้ในโรงรถน่ะนะ แต่อันนี้อพาร์ตเมนต์พวกยายพรมันบ่มีอันหม้องจอดรถน่ะนะพี่น้อง บ่มีอิหยังเขาเจ้าเอิ้นบ่มีโรงจอดรถก็สิจอดกลางเดิ่นหน้าตึกเลยนะ ก็เลยต้องมากวาดหิมะออกตอนเช้าๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละ น่ะ โอ้ยเนาะ ว่าแม่นน้ำแข็งใสแหม ทุกคนเลย เนี่ย ต้องลงมาก่อนเวลาที่เฮาสิเดินทางไปเฮ็ดงาน เพราะใช้เวลาอยู่เด้นี่ กวาดหิมะก็เป็น 10-20 นาทีพุ้นเด้ เนี่ยจ้ะ เบิ่งรถคันนี้ รถคันนั้นเพิ่นนั่น เขาเจ้ามาทำงานดอก มาเป็นพนักงานมากวาดหิมะนะ กวาดหิมะหน้าตึกนี่นะ เนี่ย เขาเจ้ามากวาดตามตึกอพาร์ตเมนต์น่ะ มางานเขาเจ้าหั่นล่ะ เขาเจ้าพวกทำงานน่ะนะ มากวาดขยะ ว่ามันกวาดขยะ เว้าผิด กวาดหิมะ เนี่ย เบิ่งรถคันนี้เด้อ ตกเบิดคืนอีหลีเมื่อคืนนี่ ดีแต่ว่ามันลมบ่แฮงอะนะ มันก็เลยโอเค ตื่นเช้ามาขาวเต็มไปหมดเลย แต่ดีอย่างพักอยู่อพาร์ตเมนต์ บ่ได้ยากกวาดหน้าบ้านแหมพี่น้อง แต่กี้อยู่บ้านเนาะ ตั้งแต่บ่ทันมาอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะนะ แต่กี้โอ้ย ตื่นเช้ามาต้องกวาดถนนหน้าบ้าน ย่างตรงหน้าบ้านออกไปหาถนนแม่นบ่ เพราะว่ามันนั่น ตัวบ้านน่ะมันบ่ได้อยู่ติดถนนน่ะนะ พอเฮามาอยู่อพาร์ตเมนต์ก็เลยสบาย ก็เลยกวาดตั้งแต่นี่ล่ะ กวาดแต่หิมะอยู่เทิงรถนี่ล่ะ นำถนนเขาก็มีพนักงานกวาดจั่งซี้นะ เนี่ยจ้ะ สบายอย่างเสียอย่างมันแคบแม่นบ่ คันอยู่บ้านมันก็ใหญ่กว้างขวางจั่งซี้นะ แต่มันนั่นหน้าหนาวแล้วมันยากกวาดหิมะนี่ล่ะ เนี่ย กวาดจะหมดแล้วพี่น้อง เนี่ย เบิ่งมื้อนี้มีแสงพระอาทิตย์พร้อม จั่งใดมื้อนี้สิมีแดดบ่ พู้นเบิ่งขอบฟ้าฝั่งพู้นเห็นบ่ เป็นแสงสวยๆ ขึ้นมาแล้ว ไปแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว โอ้ย หนาวเด้ เนี่ย ไปแล้วจ้า โอ้ยเนาะ หิมะเต็มรองเท้าเลยครับ โอ้ย โอ้ย ปัดออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิละลายใส่รถ ปัดเย็นบัดนี้ โอ้ยเนาะ อ่ะ โอ้ย อากาศแค่ -1 เองนะ แต่เราต้อง อันนี้เฮ็ดให้เบาะอุ่นพี่น้อง จ้ะ
Ska du filma? Jag tror jag har smuskat en sån här. Inga strumpor eller?
โอ้ย เย็นคือจั่งเอามือข้างที่บ่ได้ใส่ถุงมือเนี่ย เย็นคือจั่งเอาไปแช่ช่องแข็งไว้นี่แหม แต่บ้านสีดำดีเนาะ หิมะไม่ติด เออ แต่บ้านสีขาวติด เห็นไหม บ้านสีดำหิมะแบบไม่ติดอะ สังเกตดู โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ขาวไปหมดแล้วครับพี่น้องค่ะ โอ้ นี่เขาเจ้ายืนรอรถเมล์ เห็นบ่พี่น้อง เขาออกมารถก็ติดยาวเหยียดเลย ติด ที่ประเทศนี้นะ รถติดมีอย่างเดียวก็คืออุบัติเหตุ ถ้าเหตุการณ์ปกติจะไม่มีรถติด ถ้ามีรถติดแบบนี้ก็คือมีอุบัติเหตุ เมื่อกี้รถแทรกเตอร์เมื่อกี้ โอ้ รถ 10 ล้อเมื่อกี้ มันลื่น มันลงข้างถนน ก็เลยรถติดยาวเหยียดเลย เห็นบ่ คนไปทำงานตอนเช้า คนเขาไปทำงานตอนเช้า พุ้นน่ะ ป๊าด มาจากอุปซอลาก็ยาวเหยียด โอ้โห โอ้โห ยาวเหยียดเลย รถติดครับพี่น้องค่ะ
รถจะติดประมาณนี้ละพี่น้องเนี่ย ทางเข้าในเมืองอะ เพราะว่าคนเข้าไปทำงานเยอะ แล้วก็พอเกิดอุบัติเหตุรถก็จะติดยาว ถ้าเหตุการณ์ปกติรถจะไม่ติดหรอกประเทศนี้ เนี่ยค่ะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ